ใส่กระถางใหญ่ก็สิเกิดดี
โอ้ย พี่น้องบักส้มข่อยออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วจ้า
หนึ่ง
ติดหน่วยละพร้อม ว้าย ว้าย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 
อืม
เพิ่งเล่มกิ่งออกว่ามันเหี่ยวหมู่บ้านนี่ กูตัดกิ่งออกตั้งบักหลายเด้
เออ
กำลังว่าแต่สิมาเล่มทั้งนี้บ่ทันได้มาฮอด
เออ
โอ้ยข่อยดีใจ เอาเอาเอา ให้อันนั้นเด้อ
เอาอันขี้งัวใส่มันเลื่อยอยู่ตั่ว
ดอกส้มมันมัน ขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่
ปี
เออ
ละสามเทื่ออยู่ดอก
ปีละสัน
โอ้
แต่ว่าส้มตัวนี้ไม่ใช่เป็นส้มหยังด้วย แต่ว่าต้นมันใหญ่นี่
คิดว่าน่าจะเป็นโชกุน
มันไม่จี๊ด
บอก
แจ็คมันไม่จี๊ดมันเป็นส้ม
ถ้าบ่โชกุนก็สิสายน้ำผึ้ง
บ่โซกุลกะสายน้ำผึ้ง
ปาทีโท
สองอย่าง
เออ เพราะว่ากินแล้วก็เอา เอามันลง นี่ นี่เมื่อวานนี่เพิ่งตัดไปไง ว่าว่ามันอันนั้นหลายก็เลยตัด ก็เลยเบิง ก็เลยจับมันมาจังซี่ แต่บ่ทันได้เห็นทางนี้เพราะว่าจับทางพุ่น
ปีนี้อากาศเย็น
อากาศมันได้
โอ้ยพุ่นน่ะ
เออ โอ้โอ้ดีใจดีใจ
เออ
อันนี้ข่อยปลูกไว้ใส่กระถางไว้เด้พี่น้องบ่แม่นว่ามันอยู่นั่นเด้ ว่าฟากใส่กระถางไว้ก่อนผุนกระถางมัน
กระถางน้อยๆ
อ๋อ
อืม
นุ่มแหละ
นี่ ต้นมันอยู่ในกระถางนี่พี่น้อง อยู่ในกระถางทำนี่ดินก็บ่มีสิได้เอาดินมาใส่เพิ่นแล้วก็บำรุงอั่นปุ๋ยให้เพิ่นนะคะ โอ้ เป็นหมากเป็นหน่วย ต้นก็สิใหญ่ยาวออกมาประมาณนี้ นี่คือกิ่งกิ่งที่ออกออกดอกกับสิมีหน่วยบัดนี้หน่วยมันจะติดหรือบ่ติดเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกเด้อค่ะ